สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วิทยาสิพามาเฮ็ดข้าวเหนียวบกม่วงพี่น้องข้าวเหนียวมูนอันดับแรกต้องแช่ข้าวก่อนพี่น้องสิมาข้าวก่อน โดยสิมาข้าวสิแช่ข้าวใส่ใบเตยเด้อพี่น้องมันสิได้สีงามๆสีเขียวๆมาเริ่มกันเลยพี่น้อง หั่นใบเตยกันเด้อพี่น้อง ใบเตยหอมหอม ช่วงนี้บกม่วงสุกหลายพี่น้องเทิงน้องส่งมาให้เทิงซื้อมาไว้นำกินบ่ทันก็เลยสิเฮ็ดข้าวเหนียวบกม่วงไปแจกคนบัดนี้โอเคหั่นใบเตยแล้วใส่น้ำลงไปก่อนพี่น้องใส่ไปหลายเติบเพราะว่าข้าวเฮากิโลหนึ่งสูตรตามใจวิทยาเด้อพี่น้องบ่มีอิหยังตายตัวแต่ว่ากินได้แท้ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง มันคือว่าติดแล้วบัดนี้ วางหันเสียบปลั๊กไฟแต่บ่ได้เปิดสวิตช์พี่น้อง ได้ไปพี่น้อง โอเค ปั่นใบเตยเรียบร้อย น่าสิได้แล้ว เราก็สิมากรองใส่ข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวล้างแล้วเรียบร้อย ไร้สาย เปิดฝาเลยดีกว่า ใบเตยหอมครับพี่น้อง บัดนี้ยามเฮามาแล้ว ไปล้างข้าวเฮาก็สิสีเขียวงามบัดนี้พี่น้อง แต่บางคนเฮ็ดเขาเจ้าก็ใส่สีผสมอาหารสีเขียวเพิ่มเข้าไป แต่เฮาสิบ่ใส่เฮาสิเอาสีเขียวใบเตยเสียว เขียวธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง เอาแต่ว่ามันหอม แต่ว่าหอมอีหลีตอนนี้ ข้างนอกก็แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง แดดนี่สุดยอดอีหลี แดดเป็นตาตาย ขี้ฝ้าบ่มีพอก่อน ฮ้อนหลาย ออกไปตลาดว่างหันขี่มอไซค์ไป ว่ามันสิไหม้ ขนาดว่าเช้าๆเด้นี่ โอเค ขอล้างมือก่อนเด้อพี่น้องสิเข้า นี่พี่น้องได้แล้วเฮาสิใส่เกลือลงไปจักหน่อย ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามาเขาคันฟ้าว ฟ้าวนึ่งให้ใส่เกลือลงไปจักหน่อย มันสิอ่อนไว ใส่หลายเค็มเด้อพี่น้อง ใส่น้อยๆพอ แต่อันนี้เฮานึ่งเฮ็ดขนมหวาน ปกติเพิ่นก็ใส่เกลืออยู่แล้ว เฮาบ่ได้นึ่งกินกับข้าว นึ่งกินกับอาหาร คนกันนะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ เพิ่มน้ำเข้าไปอีกจักหน่อยเพราะว่า คันข้าวมันอืดขึ้นมานี่น้ำก็สิบกลงไปอีก แต่ว่าก็พอได้อยู่หวะ ข้าวเหนียวบักม่วงเฮา เฮาสิเฮ็ดจากกระทะไฟฟ้าใบเดียวพี่น้อง นึ่งข้าวเฮาก็สินึ่งใส่กระทะไฟฟ้า ตอนเฮ็ดน้ำกะทิ ตอนสิมูนข้าวเหนียวก็เฮ็ดจากกระทะไฟฟ้า ผู้ใดที่มีแต่กระทะไฟฟ้าก็สามารถเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้อง บ่จำเป็นว่าต้องมีหวด ต้องมีซึง กระทะไฟฟ้าใบเดียวก็เฮ็ดได้ โอเคพี่น้อง คือสิบ่ได้เพิ่มน้ำดอก น้ำท่วมข้าวอยู่ อันนี้ก็แช่ข้าวหรือหม่าข้าวเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวถ้าอีกประมาณ 4 ชั่วโมง เฮาสิมานึ่งข้าวแล้วก็สิมาเฮ็ดต่อครับ เดี๋ยวตอนแรกนี่ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเฮามาต่อกัน โอเคพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็นึ่งข้าวสุกแล้ว หอมใบเตยคัก สีอาจสิแบบบ่ได้เขียวคัก เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สีผสมอาหารเลยพี่น้อง เฮาใส่แต่ใบเตยอย่างเดียวตอนเฮาหม่าข้าว ตอนนี้สุกแล้ว พร้อมที่สิมูนแล้ว เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตอนมูนกันเลยพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง วันนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำที่สิเอาไปมูนข้าวเหนียว กะทินี่เฮาสิคนเรื่อยๆ บ่ให้มันเดือด บ่ให้มันฟดบุบๆ เด้อพี่น้อง เอาแต่แค่ว่าฟดนำขอบๆ หม้อพอ บ่ให้มันเดือดบุบๆๆ ส่วนผสมของเฮาก็สิมีน้ำตาล น้ำตาลนี่ครึ่งโลเด้อพี่น้อง สิบ่เอาหวานแฮง เพราะว่าบักม่วงหวานอยู่แล้ว แล้วก็เกลือ เกลือเฮาสิใส่บ่หลายพี่น้อง ใส่หลายมันสิเค็ม นี่เด้อพี่น้อง อีกจักหน่อย แล้วก็คนบัดนี้ ให้กะทิกับน้ำตาลเข้ากัน อันนี้นี่กะทินี่หัวกะทิล้วนๆเลยพี่น้องบ่มีหางเลย คนไปเรื่อยๆพี่น้อง ให้น้ำตาลมันแตก ให้น้ำตาลมันละลาย สำคัญอย่าให้มันเดือด โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งตอนมูนเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเคี่ยวกะทิไปจักคราวก่อน โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้เราได้น้ำกะทิแล้ว เราสิเอาน้ำกะทิลงเทใส่ข้าวเลย ข้าวก็ฮ้อนๆ น้ำก็ฮ้อนๆ เทใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวฟ้าวใส่เบิด เดี๋ยวน้ำ เพื่อน้ำมันหลาย อาจสิใส่เบิดได้พี่น้อง โอเค อันนี้ก็คนเข้ากับน้ำกะทิให้มันเข้ากันพี่น้อง ใส่ใบเตยอย่างเดียวบ่ได้ใส่สี สีเขียวงามคือจั่งข้าวเหมาอ่อนเลยพี่น้อง โอเค น้ำกะทิกับข้าวเข้ากันดีแล้ว บัดนี้เฮาสิอัดไว้ จนกว่ามันสิเย็น อย่างน้อยๆก็เป็นชั่วโมงนะพี่น้อง แต่ระหว่างนี้เฮาก็สิมาคนอีกจักเทื่อหนึ่ง นี่เป็นไงพี่น้อง หน้าตาดี แล้วเฮาสิอัดไว้จักหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วแล้วอีหลีบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวบักม่วง มะม่วงอกล่อง เดี๋ยวเฮาสิราดกะทิกินไปเลยบัดนี้ แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียวก็หอมใบเตย บักม่วงก็หวานพอดี อกล่องแซ่บ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้วิทยาหน่อยเด้อครับ